สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง โอ กิ๊ฟ Channel นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่ วัดสันป่ายางหลวงครับ อำเภอในเมืองจัง ตำบลในเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนกันครับผมนี่ครับก็คือข้างหน้านี้ก็คือเป็นประตูทางเข้านะครับของวัด สันป่ายางหลวงครับ เนาะในแนว ล้านนาครับประติมากรรมในแนวล้านนาเนาะนี่นะข้างหน้าก็จะมีช่างครับซ่อมบำรุงนะแล้วถัดมาก็จะเป็นเหมือนเป็นแผนผังนะ พื้นที่แสดงนะแผนที่อะไรเงี้ยครับชุมชนสันป่ายางหลวง ประวัติชุมชนสันป่ายางหลวงเดิมมีเนื้อที่ เป็นป่าไม้ใหญ่ครับคือต้นไม้ยางที่อุดมสมบูรณ์ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนับถือศาสนาพราหมณ์และฮินดูครับในปีพศหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม พระเนน พระเนนพม่าได้แก่พระกันทโว และพระ อุปโคเข้ามาเผยแผ่ศาสนาพุทธนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผมอาจจะชื่ออาจจะพูดผิดสำเนียงอาจจะไม่ได้ขอโทษขออภัยด้วยครับ และสร้างอารามขึ้นเพื่อเป็นที่จำพรรษานะครับชื่อ อารามป่าไม้ยางโดยเฉพาะพื้นที่เขต เทศบาลเมืองลำพูนนะครับเคยเป็นธรณีสงฆ์ต่อจากนั้นได้มีการ สร้างวัดขึ้นอีกคือวัดขอมลำโพงจากหลักฐานที่ ค้นพบนะครับประมาณสองเมตรจะพบ ซากของ การเป็นวัดเก่าแก่และวัตถุโบราณมากมายครับจะมี วิสัยทัศน์เนาะชุมชนสันป่ายางครับ ชุมชนที่ตั้งอยู่ในหลักธรรมะประชาชนมีคุณธรรมและมีส่วนร่วมในการพัฒนา ก็ประมาณนี้เนาะนี่ก็เป็นเหมือนเป็น แผนที่ชุมชนนะครับโดยสังเขปนะ ประดิษฐานอยู่ด้านในครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปไหว้สักการะเนาะ ก็คือนี่ก็คือ ภาพด้านหน้าครับข้างหน้านี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นหอระฆังนะก็จะมีพญาช้างนะสองตนนะครับอยู่ข้างหน้าเป็นระฆังใหญ่เลยครับ ถัดมาอีกครับก็จะเป็นวิหารพระนินสมุทรเนาะ แล้วก็และพระพุทธบาทสี่รอยจำลองครับผม นี่ครับพอทำมาอีกก็จะเป็น โบสถ์นะ ก็จะเป็นรูปสงฆ์เนี่ยครับล้านนาเลยครับรายละเอียดนี้แบบสุดๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆนะ พอถัดมาอีกก็จะมีนี่ครับยินดียิ่งแล้ว แห่แก้วมาเยือนครับวัดสันป่ายางหลวงครับ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผมแล้วก็จะมีป้ายบอกอีกเนาะก็คือพระธาตุ วัดสันป่ายางหลวงครับก็จะอยู่ด้านหลังนะของ พระอุโบสถครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับเดี๋ยวก่อนหน้านี้ก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปไหว้สักการะ พระประธานในพระอุโบสถก่อนนะครับผมนี่เนาะนี่ก็คือสีสันนะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม กับวัด วัดสันป่ายางหลวงครับอยู่ลำพูนครับผมนี่เนาะก็คือด้านหน้าครับผมประติมากรรมนี่สวยงามมากครับ โอเคครับเราเดินเข้ามาก็จะมีป้ายบอกนะกรุณาแต่งกายสุภาพแล้วเราก็จะมีป้ายบอกครับ ซุ้มประตูชัยบรรจุพระพันองค์ครับนี่นะ นี่ครับก็คือ ภาพพระอุโบสถด้านในนะ นี่ครับก็จะประดับประดาด้วยนี่นะ ประติมากรรมฝาผนังนะที่เราคุ้นเคยกันครับผม นี่ก็คือด้านหน้านะทางเข้าครับก็จะมีต้นตาลครับต้นใหญ่มากเลย นะ นี่ก็ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปไหว้สักการะพระอุโบสถด้านในกันนะครับผม นี่ครับพอเราเข้ามานะ พื้นก็จะเป็นพื้นไม้นะท่านผู้ชม นี่นะก็จะมีเหมือนเดิมครับ ประติมากรรมฝาผนังเนาะเล่าถึงเรื่องราวต่างๆครับ นี่ครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับผม จากเสร็จไปแล้วนะจากการขึ้นไปไหว้จากการรับพระประธานในพระอุโบสถครับเราจะไป จุดต่อไปกันนะครับก็คือพระธาตุนะ ก็คือวัดแห่งนี้ก็คือมีจุด ให้เราถ่ายรูปเยอะมากครับท่านผู้ชม นะนี่ครับ เป็นวัดไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่เนื้อที่เขาจัดสรรได้แบบ ดูดีมากครับวัดไม่ค่อยใหญ่จะจัดเหมาะสมมากผมว่า นี่นะ บรรยากาศไปเรื่อยๆครับโอ กิ๊ฟ Channel วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนครับวันนี้วันที่ผมมาถ่าย ตอนนี้ก็ประมาณสักเก้าโมงครึ่งครับแดดเปรี้ยงเลยครับก็มีป้ายบอกนะกรุณาถอดรองเท้า นี่ครับด้านหน้าผมนี่ก็จะเป็น พระธาตุนะของวัด แห่งนี้ครับผม นี่นะ บรรยากาศเดี๋ยวผมจะแพนภาพไปเรื่อยๆนะครับกับการมาเที่ยวในวันนี้ เดี๋ยวจะไปพาท่านผู้ชมไปชมจุดต่อไปกันนะครับกับการมาเที่ยว วัดสันป่ายางหลวงครับผม ก็คือด้านหน้าผมนี่ก็จะเป็นพระวิหารโขงเขียวครับ นี่ครับสวยงามมากครับ ตรงข้างนี้ก็จะมีก็คือที่เช่าบูชาวัตถุมงคลครับของวัดแห่งนี้นะ นี่ครับ เป็นวัดที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับก็คือติดในห้าวัดที่สวยที่สุดใน เมืองไทยเรานะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือ วิหารนะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์พระรอดเก่าแก่ของหริภุญชัยและพระเครื่องสกุลลำพูนครับผมก็ล็อกประตูไว้นะ เดี๋ยวยังไงผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปด้านบนกันนะครับขึ้นไปไหว้สักการะ พระ โขงเขียวครับ อยู่ด้านบนเนาะนี่ครับก็จะเป็นประมาณเป็นชั้นขึ้นไปนะครับสูงจากพื้นนะข้างนี้ก็จะเป็นพญาเต่านะแล้วก็พญานาคราชนะครับ พญานาคราชนะ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปเยี่ยมชมภาพและบรรยากาศด้านบนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ นี่นะ นี่ก็จะมีประตูเรียกว่าบันไดนะ สองฝั่งเหมือนกันครับท่านผู้ชม นี่ครับตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาแล้วครับอากาศค่อนข้างจะเย็นครับ นี่นะค่อนข้างจะใหญ่ครับ ใหญ่มาก สวยงามมากครับ ประติมากรรมศิลปะครับ แบบฉบับล้านนานะ นี่นะท่านผู้ชม พื้นนี้มันจะเป็นพื้นไม้นะท่านผู้ชม นี่ครับ ท่านผู้ชมรูปแกะสลักนี้จะเป็น ไม้นะครับเกือบทั้งหลังครับท่านผู้ชม กับผสมกับปูนบ้างเป็นบางส่วนครับท่านผู้ชม นี่นะ สวยมากครับ นี่ครับสีทองเรือมากเลยครับ ตรงเสาเนาะก็จะเป็นปูนนะครับเนี่ยแกะปูนนะครับท่านผู้ชมแล้วถัดมาก็จะเป็นไม้ครับ นี่นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวลำพูนก็อย่าลืมมาเที่ยวที่วัดแห่งนี้นะครับ วัดสันป่ายางหลวงครับ จังหวัดลำพูนครับผมเนาะนี่ครับ บรรยากาศครับโดยรอบๆครับ ของพระวิหารเนาะ นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับวัดสันป่ายางหลวงครับที่ผมพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันในวันนี้นะชื่อเดิมครับของวัดแห่งนี้นะก็คือวัดขอมลำโพงครับสร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ครับโดยชาวบ้าน ร่วมใจพร้อมใจกันสร้างขึ้นเพื่อถวายในบวชพุทธศาสนาครับ วัดสันป่ายางหลวงนับเป็นวัดแห่งแรกในพุทธศาสนาของแคว้น ลานนาครับหลังจากสร้างเสร็จจึงได้มีการอัญเชิญพระ อธิธาตของ พระ อัครสาวกของ พระพุทธองค์ครับคือพระ สารีบุตรและพระโมคคัลลานะครับมาบรรจุไว้ณเจดีย์ของวัด สันป่ายางหลวงครับต่อมาในยุคเสื่อมของศาสนาพุทธครับ วัดสันป่ายางหลวงก็กลายเป็นวัดร้างครับจนมาถึงสมัยของพระนางจามเทวีครับปฐมกษัตริย์ของเมืองลำพูนจึงได้มีการฟื้นฟู วัด ป่ายางหลวงครับวัดสันป่ายางหลวงนะโดยการสร้าง ถาวรวัตถุครับและมีการกำหนดเขตธรณีสงฆ์ขึ้นใหม่ครับพร้อมกับประทานชื่อใหม่ว่า วัด อา พัฒนารามป่าไม้ยางหลวงครับหรือเรียกง่ายๆว่าวัดสันป่ายางหลวงครับเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพที่ตั้ง เพราะในสมัยก่อนครับบริเวณดังกล่าวมีต้นยางขึ้นอย่างหนาทึบครับวัดแห่งนี้ใช้เป็นสถานที่ถวายพระเพลิง ศพของพระนางจามเทวีอีกด้วยครับ คร่าวๆเนาะแล้วการเดินทางไปวัดสันป่ายางหลวงครับ ไปตาม ถนนสายต้นยางครับมาถึงปากทางเข้าเทศบาลเมืองลำพูนเราก็เลี้ยวเข้าไปในซอยข้างๆครับกับเทศบาลวัดอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลครับ ก็คร่าวๆแล้วก็จะประมาณนี้ครับก็คือวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงศพของพระนางจามเทวีครับ เป็นวัดที่มีความสำคัญมากครับก็คือเป็นวัด แห่งแรกครับของอาณาจักรล้านนานะ ของศาสนาพุทธครับที่มา ศาสนาพุทธที่มาเผยแผ่กันนะครับ บริเวณของสถานที่แห่งนี้ครับผม นะ ก็ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวลำพูนก็อย่าลืมมาเที่ยวกันที่วัด สันป่ายางหลวงกันด้วยนะครับก็คือเป็นวัดที่สวยงามมากครับ ก็คือ ศิลปะประติมากรรมนี้ของ ล้านนาล้วนๆเลยครับการแกะสลักการอะไรต่างๆครับสวยงามมาก วันที่ผมมานี่ค่อนข้างจะร้อนครับท่านผู้ชม โอเค ก็ขอฝากช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามครับกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับถ้าผิดพลาดประการใดพูดไม่ถูกใช้คำพูดที่ ไม่เหมาะสมหรือว่า ใช้ภาษาที่ไม่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆคนด้วยครับ ขอโทษขออภัยจริงๆครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมจะพาท่านผู้ชมไปกินไปเที่ยว ไปทำอะไรกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม